ครับ สวัสดีครับ อ่า วันนี้มีของเล่นใหม่มานะครับ เครื่องสแกนโลหะ สามารถใช้พิสูจน์ เอ่อ เหล็กไหลภายในองค์พระได้นะครับ ว่าเป็น เศษเหล็ก เป็นแม่เหล็ก หรือว่า เป็นผงเหล็กไหล เดี๋ยวผมจะให้ ดูนี่ก่อน อันนี้คือพระปลอม นะครับ ที่ข้างในฝังแม่เหล็ก ที่ผมเคยพิสูจน์ไปในคลิปแล้ว นะครับ ส่วนอันนี้ ก็คือเนื้อชันหมาก ติดแม่เหล็กเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมหาแม่เหล็กแป๊บนึง เอ้ยไม่ต้องก็ได้ เดี๋ยวใช้ แม่เหล็กใน แม่เหล็กในองค์พระนี้ก็ ก็ได้นะครับ อันนี้คือเนื้อชันหมาก นะครับ นี่นะครับ ดูดแม่เหล็กติด ส่วนนี้ที่ฝังแม่เหล็กลงไปในองค์พระนะครับ ใช้เครื่องสแกนโลหะ อันนี้ดังนะครับ ส่วน อันนี้เป็นพระเนื้อชันหมาก ไม่ดังนะครับ ทั้งที่ดูดแม่เหล็กติด ส่วนอันนี้ พระปลอม แล้วก็ ประคำ นี่ประคำเหล็กไหลนะครับ เนี่ย อ่าแม่เหล็กดูดติดนะครับ มัน มันจะมีทั้ง ส่วนที่ มีแร่มีแร่เหล็กอยู่ใน เอ่อผง อะไรอะ ผงของ เออมีแร่เหล็กอยู่ใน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 เม็ดเหล็กไหลนะครับ บางเม็ดนะ บางเม็ดก็ไม่มี เนี่ย ผมต้องจี้ อ่ะตรงเนี้ยไม่มี นะครับ เนี่ย บางเม็ดก็มีบางเม็ดก็ไม่มีแร่เหล็กผสมนะครับ นี่นะครับจะมีทั้งดังและไม่ดัง โอเค จบการทดสอบแค่นี้นะครับ